ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา สามสูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
หากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ขายยังไงลูกขา
พี่เหมาเลยนะ
ตัวละยี่สิบค่ะ
ตัว
ยี่สิบ
ขายเป็นตัวใช่ไหมอันนี้และอันนี้ล่ะคะอันนี้
ค่ะ อันนี้จะเป็นถ้วยละยี่สิบค่ะ
ต้องชั่งไหมต้องชั่งไหมคะ
ถ้วยละยี่สิบ
ไม่ต้องค่ะ
งั้นเอาอันนี้แมงมัน
งั้น คุณแม่งั้นหนูเอาตั๊กแตน
เอาตั๊กแตนเหรอ
เอาเอาเอางี้ไหมเอาทุกอย่างเลยไม่ดีกว่าเหรอแม่
อันมันก็ตั๊กแตนเหมือนกัน
อ่
จ๋า
อ่าได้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 เอาทุกอย่างนี่นี่
าได้ได้
เออ
เอาแมงแมงนี่
หนูตักให้พี่เลยนะคะจานละ
ค่ะ
สดิ้งสดิ้งสดิ้งไข่
ทุกจานอย่างละจานเลยนะลูกนะ
ค่ะ
รู้แล้ววันนี้หนูมาขายของคนเดียวเหรอคะลูก
มากับแฟนค่ะ
ไหนแฟนอยู่ไหนนะ
แฟนอยู่นั่นค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนแฟนหนูวะลูก
<laughs> เสื้อแดงค่ะ
ก็เสื้อกระแดงทั้งคู่นะหรือว่าหรือว่าผัวหนูทั้งคู่เลยลูก
ไม่ของน้องเขาอะคนนี้แต่ของเธออะคนนี้
จำไม่ได้เหรอ
เอออุ้ยจำผัวไม่ได้ มัวแต่มองนี่เห็นนี่ก็นึกถึงผัวแล้ว
อะไรคะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงแมงดานี่
อันนั้นไหนก็มาเรียกมาเลยเรียกมาเลย
เฮ้ยมานี่
มามาเปิดรายการด้วยกันเลย
เออ
อ่ะอันนั้นผัวเขาให้อยู่กับผัวกับกับเมียเขา
โอ้
เอามาคุณผู้ชมค่ะสวัสดี
เออ
สวัสดีคร
เจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
วันนี้ขอบคุณพี่นุ้ยนะคะ
ฮะ
ขอบคุณพี่นุ้ยมากมาเป็นเพื่อน
เอาไหมวะ
อ่า
เออมาเป็นเพื่อน
เออ ก็เอามานั่นแหละอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไร
เออ
อยู่บ้านทำอะไร
ไลฟ์สดร้องเพลงครับ
พี่นุชทำไปมันจะต้องสักเพลงน่ะมันต้องเป็นของเรา
ร้องให้มันมีความสุขให้หาย
เออ
เออ
เครียดช่วงนี้มันเครียดกันอยู่
นี่ไง นี่ไง
ที่เรียกมาเพราะอะไรป่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะ
สงสารโซฟาที่บ้าน
ทำไมอ่ะ
โซฟาเนี่ยบ่มไม่รูปตัวมันแล้ว
นั่งจนสปริงเสียไปแล้วครับ
เออ
เออเอาไปเอาไปข้างหลังข้างหลัง
อ่ะ เมื่อกี้มาทางนี้เมื่อกี้เห็นไหมพี่ตั๊ก
นี่
นี่
เห็นน้องเขาไหม
ชื่อน้องอะไรแม่
น้องสุ
น้องสุจ๋าสวัสดีลูก
ก็นี่ไง
เอาทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
เอาทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
เลย
ทุกอย่างลูกจ๋า
ทุกอย่างเลย
เอาทุกอย่างเลย
แมงดากี่ตัวสองตัวหนึ่งตัวสองตัว
อ๋อเขายำว่ะ
แม่
โอ้
ฮะ
แม่โ
ย
อันนี้เอาไปฝากเขา
ทษโทษแม่แม่แม่โทษทีนะแม่
ทำไม
พ่อไม่ได้มองอาหาร แขนน้อง
เออ
ทำไมล่ะเขาก็กำลังตักอยู่ไงพี่นุ้ย
เออ
นิ้ว
ก็เขาก็ตักอยู่ไง
อือหือ
นิ้วนิ้วนิ้วหายนิ้วหาย
อ๋อ
โอ้
นี่คือเหตุผลที่เราเชิญน้องสุกับสามีมาอ่ะน้องสุยกมือขึ้น
อ๋อ
นี่
สาบานเลยนะเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตเลย
ใช่ไหม
ไม่รู้สึกเลย
โฟกัสแต่ของอย่างเดียวเลย
ไม่
ของกิน
เออของกิน
รู้สึกเลยตั๊กเพราะว่าน้องเขาคล่องมากจนเราเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นเลย
เออ
อันนี้คือน้องสุส่วนแฟนชื่ออะไรนะลูก
อ๋อ น้องโน้ตคุณผู้ชมหลายคนคงจะคิดเหมือนที่พี่ตั๊กส่วน
โน้ตค่ะ
อืม
ใหญ่อะเราก็เราจะไปมองหาคนที่มันขาดไง
อืม
หาสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองมันขาดแต่ไม่เคยรู้สึกว่าเราเนี่ยมีอะไรดีๆแต่สำหรับน้องสุนี่คือเหตุผลที่เชิญมาในวันนี้วันนี้คุณผู้ชมจะได้เรื่องราวพลังงานดีๆบวกๆเลยเพราะ
อืม อืม
เขย่า
ว่าเจ้าตัวเป็นคนคิดบวกสามีดีครอบครัวดี
เสด็จน้ำมัน
อืม
แล้วก็มีเงินเก็บเดือนหนึ่งเป็นแสนด้วย
โอ้โห
พี่อยากรู้จริงเลยว่าครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างของหนูเนี่ยเขาทำยังไงอะให้สุเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยเราเนี่ยนะไม่ได้รู้สึกแตกต่างจากคนอื่น
ไม่ ไม่แตกต่างเออ
อืม
นะลูก
ก็ ตั้งแต่เกิดมาค่ะ ทางครอบครัวก็ไม่เคยแบบพูดถึงจุดด้อยของเราเลยก็จะให้กำลังใจตลอดค่ะ
อืม
แบบเหมือนเหมือนว่าไม่ไม่พูดถึงตรงตรงด้อยของเราเลย
เอ
เ
อือหือ
อ
ราก็เลยไม่ไม่รู้สึกอะไรค่ะค่ะ
ขอโทษ อันนี้เป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะ
เป็นตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
อ๋อตอนเด็กๆ
อืม
หนูรู้สึกว่าหนูไม่เหมือนคนอื่นไหม
ก็เหมือนเหมือนรู้สึกว่าไม่มีมือเฉยๆค่ะ แต่ไม่ไม่รู้สึกว่าด้อยไปจากคนอื่นเลย เพราะว่าพ่อแม่ครอบครัวหรือไปโรงเรียนเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยล้อไม่เคยอะไรเลยค่ะ
เหรออุ้ยน่ารักเนาะ
โอ้ ยน่ารักจังเลย
เพื่อนดี
นี่
อ่ะ
เพื่อนดีคนรอบข้างดีครอบครัวดี
ใช่ ตักแบบนี้นะเขาทำงานบ้านได้ทุกอย่างนะได้เกือบทุกอย่างเลย
อืม
ถูกทำอะไร
ใช่ไหมหนู
ค่ะ
เป็นมั่ง
ก็ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างจานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ดูจากการตักเมื่อกี้ที่เขาคล่องมากเลยอ่ะ
เออเก่งมาก
อ๋อนี่อันนี้ปรุงแล้ว คุณสามี
นี่ปรุงแล้วครับ
โอ้น่าสน
ปรุงให้เรียบร้อย
เรียบร้อย
หอมเชียวหอมหอมทะลุแมสเลยอ่ะ
เออ ใช่ ใช่ เห็นบอกว่าเป็นผู้หญิงตัวจริงเรื่องทำกินนะคะ
อือหือ
เห็นบอกว่าตั้งแต่ป .สี่ ทำอะไร น้องสุทำอะไร
ช่วยแม่ขายของค่ะ
แม่ทำอะไรคะ
อืม
แม่ก็จะทำทุกอาชีพเลยค่ะ แต่มาปักหลักอยู่ที่ขายเสื้อผ้าค่ะ
อืม
สู่ช่วย
ค่ะ ช่วยแม่ขายเสื้อผ้าค่ะ อย่างวันเสาร์อาทิตย์ก็ไปช่วยค่ะ
อื
แต่ช่วงนั้นนี่จะเป็นขายของแบบตลาดนัดค่ะ
ม
ก็จะไปช่วยขายตามตตลาดนัดทั่วไป
ก็คือเล่เนาะเล่
อืม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ไปเรื่อยมีนัดที่ไหนก็เราก็ไปที่ตลาดอันนั้นเลย
แก๊ส
ค่ะ
ตั้งแต่ป .สี่ เลยเหรอคะ
ค่ะ
ขายได้ไหม
ก็ขายได้ค่ะ
และขายเป็นไหม
ขายเป็นค่ะ
เหรอเออ
ตอนนั้นก็น่าจะยังไม่รู้เรื่องค่ะ จากนั้นก็เริ่มแบบซึมซับการขายของมาเรื่อย
เห็นบอกว่าไม่อยากเรียนต่อเลยเหรออยากเป็นแม่ค้าลูกเหรอ
บอกว่า เออ
ๆใช่น่าจะใช่
ชอบ
เพราะว่าตอนนั้นแม่ก็เลี้ยงเป็นเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากช่วยแม่ขายของดีกว่า
อืม
แล้วทำไปทำมาแล้วทำไปทำมาเป็นแม่ค้าได้ยังไงครับ
เนี่ยจะตะโกนทำไม จะถามธรรมดา
ใส่แมสเดี๋ยวกลัวน้องไม่ได้ยิน
อ๋อเหรอมาขายแมลงทอดได้ไงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
ตอนนั้นมีลูกค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราอยากหาเงินมากกว่า ก็เลยเลยให้แม่หยุดขายของค่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วเราก็มาขายแมลง
ทำไมต้องเป็นแมลงอะลูก
เพราะว่าพี่เขยค่ะ พี่เขยเขาขายแมลงอยู่แล้ว
อ๋อ
เขาก็เลยแนะนำว่าขายแมลงดีกว่าไหมน่าจะโอเคกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าแมลงทอดของเขานี่มีหลายอย่างมากเลยนะคุณแม่มีอะไร
ของเยอะด้วย
อืม
บ้างหนู
จะมีตั๊กแตนค่ะแล้วก็มีอ่าดักแด้
อ่าตาตะกร้า
ดักแด้
ดักแด้
แล้วก็มีจิ้งโก่ง
อ่
อืม
แล้วก็จิ้งหรีดค่ะ
า
แล้วก็รถ
อ่า
รถด่วน
ด่วน
อ่าฮะ
สดิ้งแล้วก็แมงดาค่ะ
หนูขายที่ไหนก่อน
ตอนแรกเลยหนูขายอยู่ที่ลำปางค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็มันขายขายไม่ดีค่ะคือแบบว่าไอ้กำลังคนซื้อมันน้อยไม่
อือฮึ
อืม
ค่ะค่ะ
เยอะค่ะต่อวัน แล้วหนูก็พี่เขยกับพี่สาวก็เลยแบบว่าปรึกษากัน แล้วก็ให้เราไปขายเลยทดลองไปขายที่กรุงเทพก่อน
อ่า
ค่ะ
แล้วหนูเข้ามายังไง
เห็นบอก มา
หนูก็นั่งรถทัวร์ขึ้นมาคนเดียวเลยค่ะ
คนเดียว
ค่ะ
อ้าวคุณแม่
เฮ้ยแล้ว
เดียว
เฮ้ยสุสุกล้ามากเลยนะ
ค่ะ ก็กลัวอยู่ค่ะไม่ไม่เคย
ก็ก็ก็โอ้
ค่ะ
แล้วหนูหนูยังไงยังไงตัดสินใจมาเลย
โอ้
ตัดสินใจมาเลยค่ะ
แบกกระเป๋ามาเลย
อืม
มาหาใคร
มาหาพี่สาวค่ะพี่เขยที่อยู่ด้วยกันค่ะแล้วเขาแต่
จ้ะ จ้ะ
อ่า
ว่าโชคดีหน่อยเขาเขาเตรียมเตรียมร้านไว้ให้เราแบบว่าเช่าที่ไว้
จ้ะ
อ่า
ให้เราอะไรแล้วค่ะ เราก็ลองไปขายพี่เขยก็จะมาคอยแนะนำมาช่วยหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จากนั้นพี่เขยก็ปล่อยเราให้ขายเองเลยค่ะ
รอดเขารู้ว่าเรารอดแน่
รอดไหมรอดไหม
ก็รอดค่ะถึงทุกวันนี้
โอ
มา
้
เทรนให้ก่อนอาทิตย์หนึ่ง
เออ้
เฮ ยโอ้โห
เจ๋งอ่ะ
กังวลไหมกังวลใจไหมขายตอนแรกเอ้ยคนจะซื้อของเราหรือเปล่า
กังวลใจมากค่ะ
กังวลเรื่อง
กังวลเรื่องแขนค่ะเราแบบไม่มีคนอื่นแล้วเราขายของกินด้วยกลัวว่าคนเขาจะรังเกียจเราไม่ไม่กล้ากินของเราค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมแล้ว
แล้วเป็นอย่างนั้นไหม
แล้วไม่ค่ะ <laughs> ทุกคนคือตอบรับดีมากค่ะแบบว่าเขาเขามาช่วยช่วยซื้อแล้วเขาเขาไม่ไม่ไม่สนเรื่องแขนเลยค่ะเหมือนเขาก็ซื้อของกินปกติค่ะ
อืม
แล้วคนที่มาอุดหนุนน้องคนแรกนี่นะโอ้โหน่ารักมากๆคน
ทำไมอะ
คนนี้เลย
ใคร
ลูกค้าลูกค้า ประทับใจยังไม่หายเลย
นั่นคือคนแรกเลย
คนแรกครับผม
เออว่า
แล้วก็มาถามว่าเอ๊ะน้องเอ่อขายของขายยังไงน้องเขาก็บอกไว้ว่าก็เอาตังมาแล้วก็เอามาแรงกลับไป
เป็นอย่างที่เขาพูดไหมลูก
น้องก็บอก
ไม่ต้องเกรงใจลูกรายการเราเป็นรายการไม่ต้องไว้หน้ากัน
ไม่ต้องเกรงใจ อ่า พูดได้ลูกผมไม่เห็นปากพูดเลยอะไรนะ อะไรนะลูก
มาตรงนี้คุณเอาตรงนี้ตรงนี้
พี่ถามนิดนึงนะในช่วงที่หนูแบบว่าทำมาค้าขายใช้ชีวิตไปเนี่ยอะไรเงี้ย
อืม
คือสุเคยมีแบบนั่งคิดกับตัวเองไหมว่าน้อยใจนะ
ไม่เหมือนคนอื่น
ทำไมเออเราไม่เหมือนคนอื่นร่างกายไม่เหมือนคนอื่นเลยหนูเคยคิดอย่างนี้กับตัวเองปะ
ไม่เท่าคนอื่น
ไม่เคยเลยค่ะเพราะไม่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเหมือนเราทำได้ทุกอย่างอะค่ะเลยเลยไม่คิดว่าอันไหนมันคืออุปสรรคเนี้ยค่ะ
อืม อื
ไม่ไม่คิดไม่คิดแบบว่าไม่คิดลบให้กับตัวเองอะค่ะไม่ได้น้อยใจอะไรเพราะเราทำได้เองทุกอย่าง
ม
สุดยอดเนาะ
ให้กำลังใจตัวเอง
และที่บ้านด้วยแหละที่บ้านเข้ม
ค่ะ
แม่เนาะ
แข็ง
ค่ะ
อืม
โหแล้วเพื่อนอีกเนาะ
เข้มแข็งใช่
เนาะโชค
โอ้ดี
เพื่อนรอบ
ดีที่
จริงเลย
ข้าง
เขาไม่เจอสังคมที่แบบว่ามาล้อมาดูถูกอะไรเงี้ยนะหนูเนาะ
อืม
ค่ะค่ะ
อืม
คุณถามสิเขามาด้วยป่ะถามสิ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ถึงคิวเขา คุณคุยไปก่อนเลยนี่มุมซึ้ง มุมซึ้งอยู่นี่
ก็เนี่ยแต่แต่เข้าตรงนี้แล้วไง
อ๋อ
เออ
ถามเลย
ก็คือเวลาขายของเนี่ยก็ขายคนเดียวเมื่อก่อนที่มากรุงเทพใหม่ๆก็มีมีคนเดียวใช่ไหมแบกเป้มาเลยแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะเพราะว่ามีน้องโน้ตมาช่วยขาย
อ่า อ่า
นี
ด้วย
โน้ต
่น้องโน้ตคนนี้เลย
เจอเจอกัน
น้องโน้ต
เออ
ที่กรุงเทพเหรอลูก
ที่บ้านค่ะเป็นคนบ้านเดียวกันค่ะ
อ๋อ
แต่แค่คนละคนละหมู่บ้านค่ะ
คนเถิงเหมือนกันคนลำปางเหมือนกัน
ใครจีบใครใครจีบใคร
หนูไม่จีบค่ะหนูไม่จีบค่ะ
เออ
กล้านะเราเนี่ยกล้า
เออ
อ่าผู้
นะ
เอาเจ
หญิงจีบ
เออ
โน้ตสุไปจีบโน้ตยังไง
ก็ตอนแรกก็คุยกันทางเฟซก่อนครับพี่
อ่าฮะ
นี่
เออ
ทันสมัยด้วย
ก็ คุยไปคุยมาก็
เอาไงดี
คุยถูกคอกัน
เออ
ถูกใจกันก็
เออ
ถูกคอกันคุยอะไรกันแรกๆคุยอะไรกัน
ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากครับพี่ก็ถามว่าทำอะไรอยู่กินข้าวยังประมาณเนี้ยครับ
เออเป็นห่วงใยกัน
รู้จักกันตั้งแต่เด็กเหรอ
ครับ ก็เพิ่งรู้จักกันก็ประมาณ
เคยเห็นกันผ่านๆนะคะ
ใช่ครับ
เห็นความดีเขาตรงไหนเอางี้ดีกว่า
บอกได้เลยนะ
มันก็เอาอกเอาใจครับพี่
อ่า
อืม
เนี่ เราชอบอ่
อะไร
ดีนะ
ะคนเราอ่ะมันเวลามันคบกันหรือคุยกันอ่ะมันไม่ได้คลิกแค่เรื่องคุย
อ่า อ่
อ่ะ
มันต้องได้เรียนรู้
า
หนูไปยืนใกล้ๆกันเลยดีกว่าลูก
รู้จักซึ่งกันและกัน
มันต้องมากกว่านั้นใช่ไหมคุณแม่
ความดีของแต่ละคนใช่ไหม
อืม
สุชอบอะไรในโน้ต
ก็ แรกๆเลยคืออยู่ด้วยกันแบบไม่มันไม่มีอะไรทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะมาปีหนึ่งอะค่ะเขาไม่ได้ห้ามอะไรไม่มีอะไรให้ทะเลาะอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
อ่าฮะ
อืม
รู้สึกว่ามันก็มันก็โอเคมันก็ไม่ไม่มี
จนถึงทุกวันนี้เขาบอกยังไม่ทะเลาะกันเลยนะ
ลูกอยู่กันมากี่ปีแล้ว
คือทะเลาะเรื่องน้อยมาก
ห้าไอเขาจะเข้าปีที่หกแล้วค่ะ
โอ้แล้ว
อุ้ยอ่ะน่ะ
ทะเลาะกันกี่ครั้ง
มีลูกด้วยกันอ่ะ
ทะเลาะกันกี่ครั้งโทษที
ก็มีทะมีทะเลาะอยู่ค่ะหลายครั้งอยู่แต่มันไม่ได้เป็นเป็นเรื่อง
ไม่ใช่เรื่อง
มัน
จริงจังค่ะ
ใหญ่อ่ะ
เป็นเรื่องเล็กๆทะเลาะกันหยุ่มหยิม
มันเป็นเหมือน
พอจะนับได้ไหม
ก็เยอะค่ะ
เยอะเหมือนกัน
<laughs> เป็นหลายร้อยเหมือนกันแต่
อ่า
อืม
แต่ว่าเราแค่ทะเลาะเหมือนว่าเอานี้ไว้นี่นะอันนี้ไว้นี่นะอย่างเงี้ยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิด
แล้วทำไม
ค่ะ
หน่อย
ชอบทะเลาะกันทำไมชอบไม่เราอะเราอะทำไมชอบทะเลาะกัน
เอาเรื่องเขาสิ
น้องน้องน้องสุคะคือมันคนเรามันมีความในใจ
เออ
เออ
มันไม่คุยกันที่บ้านมันเอามาคุยในรายการ
ถึงถามไงว่าเออทะเลาะกันไหม
น้องตู่บอกว่า
คุยเรื่องครอบครัวน้องสุกับน้องโน้ตอยู่ดีๆ ไงพี่นุ้ยของเราถึงวอกมาบอกความในใจกับเมียซะอย่างนั้นล่ะคะเฮ้ยเดี๋ยวให้ผัวเมียเขาเคลียร์กันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามาคุยเรื่องทำมาหากินของน้องสุน้องโน้ตกันต่อค่ะว่า ได้คู่ดีมีแต่รุ่งกับรุ่งจริงๆนะ
ร่วมทำมาหากินโดย คอดี้พลัส ถั่งเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ
ว่าตอนที่เขาคบกันเนี่ย มีคนคัดค้านไหมว่าอุ้ย
เออญาติพี่น้อง
อย่าดีกว่า
พ่อแม่
ไม่เห็นด้วยมีไหม
ก็มีครับตอนแรกก็มีแม่ครับ
โอ้
เออ
พอคบนานๆไปก็แม่ก็รักสู่มากกว่าผมเลยครับ
เออเห็นคุณงามความดี
อ๋อเห็นไหม
ชนะ
ต้องใช้
ใช่ครับ
ใจใช่ไหม
เวลา
ชนะใจ
และสุเขามีอะไรดี ที่โน้ตโน้ตเลือกเขา
มัดใจเขา
ขยันมากครับ
ขยัน
อ๋อ
สู้
อืม
อ่า
เนี่ยแหละดีที่สุดเลยตรงนี้นะ
สุสุคิดว่าสุเลือกคนถูกไหม
อ่าเรียกถูกค่ะ <laughs> เรียกคนถูกค่ะ
ไม่ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เลือกคนถูกนะ
เนาะ
อืม
กลายเป็นคู่ชีวิตที่แบบมันจะประคับประคองไปด้วยกันมีลูกด้วยกันกี่
นี่
อืม
คน
คนหนึ่งค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่ละ
อืม
ตอนนี้สามขวบเจ็ดเดือนค่ะ
กำลังน่ารักเลย
ค่ะ
ชอบคุณแม่พูดอ่ะบอกว่าคู่ชีวิตอ่ะไอชีวิตคู่เนี่ยเดี๋ยวหานู่นนี่นั่นนี่นั่นกันนะแต่คู่ชีวิตมันอยู่กันไปจนลมหายใจ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช
สุดท้ายเลย
นั่นบอกกับใคร่บอกกับใคร
ลูกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ ลูกเนี่ยส่วนใหญ่ใครเลี้ยงมากกว่ากันลูกใครเลี้ยงมาก
ก็เลี้ยงเลี้ยงด้วยกันค่ะแต่ว่าลูก
ช่วยกันใช่ไหม
ค่ะช่วยกันเพราะอยู่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
เราว่าคนนี้อาจจะแบบขี้โมโหขี้งอนขี้บ่นแต่คน
อ่าอ่า
นี่ดูใจเย็นไหม
นี้ไม่พูด
<laughs> ใช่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 
ไม่พูดใช่ไหม
ใช่ไหมสุใช่ไหม
<laughs> อันนี้ไม่พูด
อันนี้เขาเร็วไงเขาทำเร็ว
เธอสั่งงานด้วยปากใช่ไหมคะ
เอ
<laughs>
อใช่ป่ะสุเนี่ยมือเขาเป็นคนใจเย็นเนอะ
ใช่ค่ะ
อ่ะโน้ตทำอะไรบ้างอ่ะชีวิตประจำวันตื่นเช้า
ค่ะอันนี้เขาไม่พูด
ก็ตื่นเช้ามาก็ประมาณเจ็ดแปดโมงก็ตื่นขึ้นมาขับมอเตอร์ไซค์ไปทอดของครับ
มา
อ๋อ
ไปจัดร้านให้
ไปจัดของเตรียมของไว้ให้ใช่ครับ
ให้มันพร้อมขายพร้อมขายอ่าแล้วเสร็จแล้ว
เออ
เสร็จแล้วก็ประมาณ เสร็จประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับก็กลับมาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าฮะ
ทางนี้ไปขาย
อ่าฮะ
ใช่ก็ออกออกออกไปพร้อมกันครับ
แล้วก็เดี๋ยวออกไปพร้อมกันค่ะ
อ๋ออ่ะแล้ว
แล้วตื่นประมาณสามโมงนะครับแล้วก็
ออกไปพร้อม
อ่า
ขับออกไปขายของด้วยกันนะครับ
อือหือ
เอ้ยแม่ ไม่อยากฟัง
ทำไมอ่ะ
อิจฉา
เนี่ย
เออ
เขาเป็นมือเป็นแขน
เออ
ให้กัน
เป็นทุกอย่างให้กันน่ะ
เนาะ
ใช่
แล้วแล้วแมลงทุกอย่างเนี่ยเวลาทอดมันต้องเหมือนกันไหมวิธีการทอด
ไม่เหมือนครับ
อ๋อเหรอ
ต้องทอดทอดคนละทีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะชอบ
สุขา
อ๋อสุดเหรอเป็นอย่าง
อย่างละหม้อเลยค่ะ
อ๋อคนนู้นจะเป็นคนทอดมือ
นั้นเหรอ
ก็ตอนแรกผมก็จะทอดรถด่วนก่อนครับ
ทอด
รถด่วน
อ่า
อ่ารถด่วนก่อน
พอรถด่วนเสร็จก็มาเป็นดักแด้
อ๋อไล่ step มาเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อเห็นไหม
รถด่วนนี่จะไม่เปิดแก๊สก่อนเอาเอาลงหม้อค่ะ
จ้ะ
แต่ตัวอื่นนี่จะให้ไฟร้อนแล้วเอาลงค่ะ
แต่พวกพวกแมงปีกนะครับแบบเปิดไฟร้อนๆแล้วก็เอาลงได้เลยครับแต่
อ๋อ
อืม
ไอ้รถด่วนกับดักแด้นี่ต้อง
ก็ตักขึ้นเลย
ต้องน้ำมันเดือด
เอา ไม่ไม่ไม่
ต้องไม่เดือดไม่เดือดเลย
ต้องไม่เดือด
ไม่เด็ดครับ คือว่าเอาดักแด้ใส่ก่อนนะครับใส่เอาดักแด้ใส่แล้วก็น้ำมัน
เพราะมันอาจจะไหม้ง่ายแม่
นี่ไง
ใส่
อ่าถ้าเรา
นี่ไงเทคนิค
เขามีเทคนิคนะ
ซื้อไปป่านนี้เราเออ
เละด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงไหมลูกที่หนูว่าพวกหนูสองคนเนี่ยนะขายของดีมากเดือนเดือนนึงเคยแบบแตะเงินแสนด้วยอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าแสนนี้คือยังยังไม่รวมหักค่าใช้จ่าย
อืม
จ้ะลูกจ้ะ
ต่างๆค่ะ ค่ะยังไม่รวมหักค่าที่ค่าให้แม่ค่าลูกค่าแมลงค่าไอ้ทุน
อ๋อ อ่า
ต้นทุนต้นทุน
ต้นทุนค่ะค่ะ
แล้วโควิดทำอะไรเราได้ไหมช่วงนี้
ยังไม่หัก ก็
กระทบไหม
กระทบมากเลยค่ะตอนนั้นถึงขั้นต้องเอาเอาทองไปขายเอาไปจำไอ้ที่เราเก็บเงินได้ค่ะเอาไป
อืมอืมอืม
อืม
จำ
คือตอนนั้นน่ะขายดีใช่ไหมพี่
ค่ะก่อนก่อนหน้านี้ขายดีมาก
พอเจอ พอเจอโควิดปุ๊บ
ทุกคนเป็นหมดเนาะ
ค่ะ
ทุกคนเป็นหมดทุกอาชีพหนู
ค่ะ
อืม
ออกขายของไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้หนูกลับมาขายได้บ้างแล้วหรือยัง
ค่ะตอนนี้ก็กลับมาขายได้อยู่ค่ะแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเราจะเก็บเงินค่ะเพราะเพิ่งเพิ่งกลับมาขายตอนนั้น
อืม
หยุดไปหยุดไปเกือบเดือนเหมือนกันค่ะ
โอ้โห
ล่าสุดนี้ก็เอาทองไปขายมาเหมือนกัน
อืม อืมสู้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวมันก็พ้น
ค่ะ
เรามีการวางแผนไหม
ใช่มีค่ะอ่าที่ผ่านมาเราก็วางแผนการเก็บเงินเราพยายามจะเก็บอยู่ที่เดือนละห้าพันถึงหกพันบาท
ให้มันได้
ค่ะให้มันได้แ
อืม
อืม
ล้วก็แต่แต่มันก็ได้มาจริงๆค่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่าพอโควิดกระทบเราก็ต้องเอาส่วนนั้นออกมาใช้
อ่า
มาใช้อืม
จนหมด จนจนจนหมดเลยพูดถึงจนหมดแล้วตอนนี้ก็เริ่มตั้งต้นใหม่แต่พยายามว่าจะเก็บอยู่ที่ถ้าไม่ไหวก็เดือนละสามพันสี่พันไปก่อน
อืม
ก็
อ่านี่
เนี่ยค่ะ
ต้องเก็บน้อย
วางแผนไว้แล้ว
นี่วางแผนไว้ค่ะ
มีผลกระทบหมดนะคุณแม่น้องมีทองยังต้องขาย
อืม อือฮึ
สมัยก่อนผมเล่นตลกมีห้าบาทสิบบาทเจอโควิดไปสามสี่เดือนนี่เหลือเท่าสายสิญจน์แล้วนะ ไม่กล้าไอกลัวขาด
ๆถ้าพี่จะไปกินพี่ไปกินที่ไหน
ขายที่ตลาดการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะตลาดกกทค่ะอยู่ที่รามคำแหง
อ๋อ
จะตลาดจะเปิดทุกวันแต่หยุดทุกวันพุธค่ะ
คือขายดีนะแถวนั้น
กี่
ค่ะแล้ว
อืม
โมงลูก
คนเยอะนักศึกษา
อ่าเปิดตั้งแต่ห้าโมงจนถึงสามถึงสี่ทุ่มแล้วแต่คนหมดค่ะ
ตลาดเย็นเหรอคะ
อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งค่ะเป็นร้านของพี่อยู่ที่ตลาดบวรค่ะอ่าที่เคหะร่มเกล้าค่ะ
อ่า
ผู้ชมใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นหรือโทรไปฮัลโหลฮัลเลก็ได้จริงๆโทรไปจองก่อนก็ได้แต่ต้องอย่าลืมมาเอานะ
อืม
เออ
จองแล้วต้องมาเอานะเออ
อืม
มีหลายคนบอกน้องสูตรเนี่ยเป็นกำลังใจที่ดีให้เขาด้วยมามาเขามาพูดกับลูกเหรอ
ค่ะ
เวลามาหาหนูใช่ไหมลูกค้า
ค่ะ
เหรอ
ใช่ไหม
ค่ะลูกค้าค่ะเขาจะว่า
เขาว่าไง
เออ
โอ้พี่ทำไมพี่เอ่อแบบ เก่งจังเลยพี่สู้เนาะ
เออ
อืม
ผมนี่ผมผมท้อนะช่วงนี้ผมท้อมากเลยพอพอผมเห็นพี่ผมก็มีกำลังใจขึ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ โอ้ดีจัง
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะอุดหนุนด้วยนะ
ค่ะ
ทุกทุกอันเอาหมดเลยยกเว้นไอ้แมงดาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่กินตัวเองไม่กินตัวเอง
เฮ้ยถ้าไม่กินตัวเองมันก็ไม่ใช่แค่แมงดานะคุณ
อะไรอีกอะ
เนี่ยไอ้รถด่วนเนี่ยคุณก็ต้องมากินด้วยนะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันเล็กเหมือนกัน
โน้ต โน้ต
ครับ
เมียเราเก่งไหม
เก่งครับ
เก่งทุกเรื่องไหม
พี่เป็น
เก่งทุกเรื่องเหมือนกันครับ
คุณผู้ชมเราต่างเป็นกำลังใจให้กัน
ใช่
นะ
ตอนนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการมอบกำลังใจให้แก่กันและกัน
ครับ
คิดดูดิน้องสุยังเป็นกำลังใจให้อีกหลายคนได้
อืม
น่า
เพราะฉะนั้นแวะไปตามวันและเวลาที่น้องบอกไปแวะไปอุดหนุนกันหรือแค่ผ่านไปก็เซฮัลโหลกันอยากขอจับมือหนูหน่อยอ่ะพี่หนุ่มแบบพี่หนุ่มแบบอยากจับไม่ใช่มือเธอ
ที่น้องบอก
อ่า
มือน้องน่ารักอ่ะพี่ตั๊ก
เฮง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 นะ
น่ารักมาก
เก่ง
จุกก๊ก
เลยอ่ะ
สู้
น่ารัก
เก่งมากเลยอ่ะสุดยอดเลยสุขาสุ
สู้สู้สู้
เออ
เองก็เป็นกำลังใจให้เราเราเองก็เป็นกำลังใจให้สุวันนี้ขอบคุณมากคนเก่งของพี่น้องโน้ตและน้องสุค่ะ
เนาะ น้องสุ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
นี่
คุณแม่
คะ
ทานกันด้วยนะ
มา
ช่วงหน้านะ
ขอเหมาหมดเลยนะยกเว้นพี่นุ้ยยกเว้นพี่นุ้ย
มาแล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็อร่อยนะคุณแม่ต้องลองอ่ะช่วงหน้าค่ะพบกับคนสวยคนเก่งและหอมด้วยคนเนี้ย
อร่อย
อ๋อเหรอ
อู้ตัวหอมมากคุณแม่
ทางนู้นกินแล้วค่ะสักครู่เดียวค่
อ่ะ
กินไหมฮะ
ครู่ค่ะ
ะ
ร่วมทำมาหากินโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
ทำมาหากิน
คุณผู้ชมค่ะวันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะเลยนะบอกเลยว่าวันนี้โปรถ้าไม่สั่งถ้าไม่ซื้อตายไปเลย
ค่ะ
ตอนนี้เราเตรียมมือถือไว้แล้วขอต้อนรับน้องทรายมาดามฟินค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องทรายจ๋า
โปรวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือไม่
สั่นเลยพวกเราเห็นน่ะ
เออไม่ซื้อไม่ได้อ่ะโอ้โห
อืม
สั่น
ทรายทรายคิดตอนนี้คือสวยมากข้างหน้าคืออะไรเล่าให้ฟัง
ค่ะใช่
นี่น้องทราย
หน่อยมันมายังไง
เป็นเป็นเป็นลิปสติกค่ะใจเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันเป็นมงคลอยู่แล้วค่ะ
อ่าอ่าฮะ
อืม
มีทั้งหมด แปด แท่ง แปด สีค่ะ ซึ่งแปดเลขแปดก็คือเลขมงคลของจีนเหมือน
เลขแปดก็เลขมงคล
อ่า
กัน แล้วก็แต่ละลายเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นสัตว์มงคลของจีนหมดเลยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เป็นมังกร เป็นปลา เป็นหงส์
รวมรวมอยู่ในกล่องนั้นทั้งหมดใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ค่ะ ผู้ชมยังไม่ต้องงงนะคะ วันนี้เราไม่ได้มาขายลิปสติกนะ
อ๋อ
ไม่ขายนะบอกก่อนไม่
ไม่ขาย
ไม่ขาย
ขายค่ะลิปสติกไม่ได้ขาย
ด้วย
อันนี้คือ
แต่แค่อยากโชว์
อันนี้คือพิเศษมากๆเลยคือ
อุ้ยสี
ด้านข้างค่ะเป็นเป็นลายมังกรหมดเลยค่ะ
ตัวแท่งลิปสติกอะ
พี่หนูแหม่ม
โอ
เฮ้ย้ทำไมละเอียด
ย detail
ใช้
detail อ่ะ
ใช้เวลาในการทำอันเนี้ย่เกือบเจ็ดเดือนค่ะ
คุณแม
กว่าจะออกมาเป็นอันนี้ค่ะ
สวย
เป็นสีโทนแดงโทนส้มทั้งหมดเลย
สวยมาก
อยากได้เลยอะธรรมดาไม่ใช่มาดาม
ค่ะ
เอ
ฟิน
อใช่
แล้ววันนี้ลิปสติกที่เราพูดอันนี้ไม่ขายนะ
คือ
ไม่
ใช่ค่ะ
คะเพราะว่า
ขาย
เอามาแจกค่ะเอามาแถมค่ะ
เฮ้ ย โอ้โห
เอามาแถมค่ะ วันนี้ที่เราที่เราอัดกันไว้เนี่ยค่ะ คือมันต้องออนในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ค่ะ ซึ่งใส่ก็ดีใจมาก เพราะว่าวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เนี่ยคือปกติมันจะมี flash sale อยู่แล้ว ซึ่งทุกคนรอที่จะพร้อมพร้อมที่จะเสียเงินอยู่แล้วค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็รีบปล่อยในเดือนกรกฎาคมเพราะว่าเผื่อเอา เป็นของขวัญให้คุณแม่ด้วยในเดือนสิงหา
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มีในรายการผู้หญิงทำมาหากินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมฟังให้
อืม
รายการแรกเลยค่ะ
ดีๆ รายการแรกเป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดบอกโปรมา
ค่ะโปรโมชั่นวันนี้นะคะ
ทุกคนรอฟังอยู่
จากน้ำหอมมาดามฟินนะคะ ก็วันนี้ปกติน้ำหอมมาดามฟิน
ค่ะ
หนึ่ง ขวดเนี่ยราคาเกือบ สองพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้านะคะ สาม ขวดตรงนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้น้ำหอมมาดามฟินรุ่นคลาสสิกไปทั้งหมด สาม ขวด และพิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับ ห้าร้อย ท่านแรกเท่านั้นใส่แถมเซตลิปอันนี้ให้อีก
อืม โอ้โห
หนึ่ง เซตค่ะ แค่เซตลิปอันนี้คือราคามูลค่าเนี่ยเกือบ สองพัน บาทแล้วหาไม่ได้ด้วยนะคะ
อือหือ
อืม
ใครที่รับโปรโมชั่นนี้นะคะ add ไลน์ไปที่ แอดฟินหนึ่งหกนะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ได้เลยค่ะ
ลิปสติกเนี่ยนะใช้หมด
อยากได้ อยากได้อยากได้
ก็ไม่กล้าทิ้ง อยากจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันเลยเพราะมันสวยมาก
สวยจริงๆสวยจริง
คุณผู้ชมต้องมีนะวันนี้ให้กี่ชุดใส่ให้กี่ชุด
โอ้โห ต้องมีอ่ะ
ห้าร้อย ชุดค่ะพี่หนูแหม่ม
ได้แค่ห้าร้อยชุด
ห้าร้อย ชุดค่ะ add ไลน์ไปที่นะคะ แอดฟินหนึ่งหกนะคะ หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ
ต้องบอกนะคะแป๊บเดียวนะคะต้องรีบเลยนะ
อ่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นการสมนาคุณสำหรับลูกค้ามาดามฟิน
ใช่ เพราะไซคิดว่าคือเรื่องกลิ่นก็สำคัญสำหรับผู้หญิงใช่ไหม
จ้ะ
อ่าฮะ
คะ เป็นเสน่ห์ได้อีกอย่างหนึ่งแล้วก็ที่ผู้หญิงต้องแบบดูแลก็คือริมฝีปาก เพราะว่าบางทีเนี่ย่
ใช
การเจรจางานการติดต่องานก็อยู่ที่นี่หมดเลยใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงใส่แมสแต่อย่าลืมนะคะว่าคุณอยู่บ้านไลฟ์ขายของ
ค่ะ ค่ะ
มันต้องแต่งตัวนะ
คุณรีวิว
ใช่ค่ะ
อ่
ของ
ใช่จะ
า
คือคุณไม่ได้ใส่แมสอยู่บ้านอยู่แล้วใช่
มาโซมได้ไง
ค่ะค่ะ
ป่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องทาปากนิดนึงหนูแบบนี้นะจะไลฟ์จะรีวิวอะไรก็ตามขอทาปากไว้ก่อน
อืม
ค่ะ
นะ
ใช่แล้วมาไล่แล้วนั่งปากเขียวไม่ได้แม่
<laughs> เพราะฉะนั้น
เออ
ใช่ค่ะ
ฟังให้ดีๆคุณผู้ชมค่ะเรามาดูกันค่ะวันนี้โปรมีอะไร
ค่ะ ค่ะ
ได้
บ้าง
ค่ะ น้ำหอมมาดามฟินนะคะ รุ่นคลาสสิกทั้งหมด สาม ขวดนะคะ สามกลิ่นเลยนะคะ
อืม
แล้วซึ่ง สาม กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีของมาดามฟิน แล้วก็ใช้ได้ทุกวาระโอกาสเลยค่ะ
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็ลิปสติกอีก หนึ่ง เซต หนึ่ง เซตนะคะ มีทั้งหมด แปด แท่ง ลูกค้าได้ไปตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ รวมเป็นทั้งหมด
อืม
สี่ ชิ้นนะคะ มูลค่าตรงนี้นะคะ ทั้งหมด หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ลูกค้านะคะ
ค่ะ
จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เฉพาะพิเศษนะคะ ในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นนะคะ โทรนะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หรือ add ไลน์ที่ แอดฟินหนึ่งหก ได้เลยค่ะ
นี
นี่่ห้าร้อยสายเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ตักอยากให้ทุกคนเนี่ยซื้อในรายการตอนนี้และเดี๋ยวนี้ด้วย
อ่าฮะ
อย่าไปซื้อข้างนอกนะ
ค่ะ
ซื้อในรายการนะได้ของแท้
เห็นบอกมีของปลอมเหรอทราย
ใช่ค่ะ
แน่นอน
โอ
ใช่ค่ะ
ของปลอม้เยอะไหมจ๊ะยังยังยังปลอมอยู่ไหมอ่ะ
นะคะ ยังมีเหรอ
เยอะค่ะซื้อในรายการจะจะจะปลอดภัยที่สุด
กำลังเป็นห่วงนะเออ
เนาะ
ค่ะใช่ค่ะจริงๆแล้วลูกค้าที่ใช้ของปลอมแล้วแพ้อะเยอะเยอะมากค่ะพี่หนูแหม่มจริงๆใช่
ด้วย มีไหมมีไหม แล้วก็มาบอกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงเลยค่ะ บางทีแบบผิวผิวพรรณเราหรือว่าตัวเรารักษายาก
ใช่
ใช่ช่วงนี้ด้วยค่ะ
อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ขายแพงอะไรเลยนะแถมมี
ใช่
ก็นั่นน่ะดิ
โปรงมีโปรซื้อเซตหนึ่งใช้ได้ตั้งสามกลิ่นแถมยังไม่พออีกนะยังมีของเป็นโปรให้แต่ละครั้งด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แต่วันนี้โปรอันเนี้ยเซ็ตเนี่ยสามขวดเนี้ยอันนี้เป็นกลิ่นที่ขายดีและหอมมากๆเลยนะที่น้องทราย
มีกลิ่นอะไรบ้างคะพี่ตั๊กจ๋า
วันนี้มีฟินิชฟินาเล่แล้วก็ฟินบายดาวค่ะ
โอ้
อ่า
อย่างตัวฟินิชสีฟ้าเนี่ยต้องการวันไหนที่รู้สึกว่าอยากอยากแบบสบายสบาย everyday look นะคะ แต่งตัวแบบไหนก็ได้ทำกิจกรรมหรืออะไรเงี้ย
นี่ นี่
อือหือ
ก็ สีฟ้าได้เลย แต่ว่าสีส้มฟินาเล่ตรงกลางเนี่ยค่ะสำหรับลูกค้าคนที่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนที่มีเหงื่อเยอะกลิ่น
อือหือ
อืม
ตัวออกง่าย แล้วก็ทำงานกลางแจ้งตลอด ยิ่งตัวเนี้ยคือ
อืม
เหมาะกับเราเลยตะ
ของเขาเลย ใช่ตัวเนี้ย คือของเขาเลยคือยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมค่ะ
โ
อ่า
ตัวตัวฟินฟินาเล่นะคะ
นนี่ จัดไปเลยคุณผู้ชมเนี่ยสามขวดแล้ว
ค่ะ
เออ
ลิปสติกเนี่ยนะแหม
แต่ลิปสติกอันเนี้ยคือตอนที่จะมาออกที่นี่ก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเลย
อืม
คือคุยกับทางแลบทางโรงงานจนเขาบอกว่าคุณทรายขอโทษนะคะ อันนี้คุณทรายจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไปแจกคือเรา
อืม
อ่า
เราแบบพิถีพิถันละเอียดมาก ในการเลือกลายเลือกสี
อืม
แล้วก็ที่ยากที่สุดก็คือบล็อกข้างๆที่เป็น
อืมที่เป็น
ลวดลายมังกร
ในตัวแท่งลิปสติกอะ
รูป
ใช่
เนาะ
อ๋อ
คือค่าของแถมเนี่ยทรายก็จริงจังกับกับมันนะ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ
อือหือ อืม
ล่าสุดเห็นบอกว่าไปรับรางวัลอะไรมาคะ
ใช่ค่ะอาในงาน L Beauty Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
อ
อันนี้คือได้สอง
ืม
ปีซ้อนแล้วค่ะในในหมวดของเครื่องหอมค่ะพี่หนู
โอ้โห
ภูมิใจไหม
แหม่ม
อืม
ภูมิใจค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งพิธีกรพิธีกรในในการประกวด
ใช่ค่ะ Miss Universe ค่ะ คุณโอลิเวียค่ะ
เขาฉีดน้ำหอมมาดามฟินก่อนขึ้น
ใช่ก่อนก่อนที่
ดังมากนะโอลิเวีย
เวที
ก่อนที่จะขึ้นเวทีค่ะใช่ค่ะ
แล้วเขาได้มาจากไหนเขาก็สั่งซื้อของเขา
เขาเขารู้จักจากน้องอแมนด้าค่ะ คือทรายเป็นสปอนเซอร์ให้น้องอแมนด้าอยู่แล้ว น้องอแมนด้าไปประกวดที่เมืองนอกค่ะ เขาก็จะเป็นนอกจากแบบ
อ่า
Miss Universe แล้วเนี่ย เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เขาก็ยังต้องเอาแบรนด์ไทยเนี่ยไปแบบไปที่นู่นเพื่อให้สู่สายตาชาวโลกด้วย
อ่า
แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นปีแรกที่น้องเอาน้ำหอมไทยไป
แล้วคุณ
พอน้องไปเจอคนนี้หลังเวที คนนี้ก็ฉีดดมเสร็จปุ๊บอแมนด้าเนี่ยก็เลยทักมาหาทรายค่ะ ว่าเอ้ยพี่ทรายโอลิเวียเขาแบบ happy กับน้ำหอมเรานะ ก็เลยได้มีการคุยกันต่อค่ะ
อืม โอ้ยชื่นใจแทนเลยอ่ะ
ใช่ <laughs> คือแค่เขาแค่เขาจับก็ดีใจแล้วค่ะพี่หนูแหม่ม
เลิศอ่ะ
ใช่ค่ะ
ขอโปรอีกหนึ่งครั้งเลยค่ะทราย
วันนี้วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ด้วยนาทีทองเลยนะคะ วันนี้นะคะ ปกติน้ำหอมมาดามฟิน หนึ่ง ขวดเนี่ยราคาเกือบ สองพัน บาท แต่วันนี้ลูกค้าได้ไปทั้งหมด สาม กลิ่นตรงนี้เลยจ่ายเพียง
อือหือ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และพิเศษไปกว่านั้นจะมีของขวัญพิเศษมาให้ ห้าร้อย คนแรกเท่านั้นนะคะ จะได้ลิปสติกเซตนี้ไปนะคะ ทั้งหมด แปด แท่งนะคะ รวมมูลค่าทั้งหมดตรงนี้ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่วันนี้ลูกค้าจ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โทรไปที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก นะคะ หรือ add ไลน์ที่ แอดฟิน หนึ่งหก ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมาดามฟินแล้วก็ขอบคุณน้องทรายค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้อง
ะ
ด้วยค่ะ
สายแล้วก็มาดามฟินด้วยฮะอ่ะคำคมแล้วก็เรื่องความหอมสักนิดนึงไฮ
ค่ะ
เรื่องความหอมนะคะต้องยกให้มาดามฟิน
จ้ะ
แต่เรื่องขยันทำมาหากินต้องยกนิ้วให้ผู้หญิงแกร่งทุกคนเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะพบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงตรงทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ